ครับ ยามบ่ายอยู่กับ Isuzu นะครับ All New D-Max ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นขนาด 9 นิ้วนะตัวนี้ 232 นะครับ ตรวจสอบกล้องถอยครับ นี่ครับเข้ากล้องถอยนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ตัดกล้องถอยครับ เข้าสู่หน้าจอ Home ครับ แล้วเดี๋ยวเข้าสู่หน้าจอหลักนะครับ หน้าจอ Home เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปหน้าจอแอปพลิเคชันครับ ก็เล่นได้ครบครันนะครับตัวนี้ ใครที่ชอบจอ Android ราคาประหยัดนะครับ ตอนนี้จัดโปรเยอะเลยนะครับ ใครอยากได้แบบไหน inbox มานะครับ ตอนนี้ก็เล่นได้ครบฮะดูสีสันของภาพครับสวยงามนะครับ
แผงหลัง
เรียบร้อยนะครับเปิดไฟหรี่ครับ
ไม้ฟูฮะ หุ้มหนังสีดำขาว 362
เปิดไฟหรี่นะครับ แถบด้านข้างจะขึ้นทั้งหมดนะฮะให้เรามองเห็น volume บวกลบ back home นะครับ รวมถึง on off ด้วยนะครับ
ลองไฟด้วยกัน
พอปิดปุ๊บก็จะไม่มีไฟแบบนี้ฮะ หน้าจอจะ dimmer นะครับ
ขับครับ2 นิ้วฮะ
การใช้งานก็เหมือนกับ Android ทั่วไปนะครับ เชื่อมต่อ Hotspot ก็เล่นได้เลย ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาสอบถามน้าได้เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ